สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สอง มิถุนายน หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็เป็น Most Active สิบ อันดับนะครับ ก็จะมี PTTEP TIDLOR AOT KCE SIRI GPSC HANA KBANK OR แล้วก็ พี ที ที นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ PTTEP นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ ก็คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดไปนะครับ TIDLOR นะครับ ตอนนี้ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะ อยู่ในกรอบ สี่สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง สี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่บริเวณนี้นะ สี่สิบสองบาท ห้าสิบ นะครับ ก็มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ขอให้ผ่านให้ได้แล้วกันนะครับ ตัวถัดไป AOT นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ มีแนวรับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ แนวต้าน หกสิบห้าจุดสองห้า นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะ ถ้าผ่าน หกสิบห้าจุดสองห้า ไปได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ หกสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ตัวถัดไป KCE เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาวางไว้ที่ หกสิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสองห้า นะครับ คนที่มีของก็ถือต่อไปนะ ตัวถัดไปครับ SIRI เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ตรงนี้นะครับ บาท ยี่สิบสาม สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบห้า นะครับ ถ้าผ่าน หนึ่งบาทห้าสิบห้า ก็ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม ตามลำดับนะครับ ตัวถัดไป GPSC นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ถึง เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แนวต้านก็ เจ็ดสิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดไปนะครับ HANA เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสอง บาทนะครับ แนวต้านตอนนี้เขาขึ้นมาชนแนวต้านพอดีเลยนะ ถ้าผ่านไปได้นะครับ ก็มีโอกาสไปที่ เจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ตัวถัดไปครับ KBANK เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็ไม่เทรดนะสำหรับคนที่ไม่มีของนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ ตัวถัดไปครับ OR เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ ตอนนี้ก็ sideway อยู่ในกรอบนี้แหละนะครับ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับ คนที่มีของถือต่อไปวาง stop loss ไปที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็เป็น พี ที ที นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway นะ เนี่ยเราซูมเอาออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเขาเป็น sideway เห็นไหม ขึ้นแล้วก็ sideway นะครับ ก็ไม่ต้องเทรดนะครับ หรือถ้าใครอยากเทรดก็เทรดได้นะ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ สามสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ คือคุณได้เท่านี้ ได้นิดเดียว แต่โดนโดนเยอะกว่าก็ไม่ค่อยคุ้มที่จะเทรดนะ โอเค ก็ครบนะครับ ทั้ง สิบ อันดับของ Most Active นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ